วันนี้นะคะแฟงเนี่ยก็ได้มาเที่ยวที่ระยองนั่นเองนะคะเพิ่งถึงเลย เรียกว่าเป็นแก๊งสาวสวย แก๊งแบบแก๊งพริตตี้นั่นเองนะคะ เป็นแก๊งแบบสาวสวยสวยไม่ไหว
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้ว
เฮ้ยเธอใส่ยีนเหมือนกันเลยอะ
สวยอะไรอย่างนี้พี่น้อง เกินปุยมุย
เฮ้ยปามี่บอกกับฉันได้ไหมบอกความจริง
เป็นความจริงหรือว่าฉัน
ปามี่เธอเราเสี่ยวนะเอาจริงๆเลิกเล่นแล้วได้ไหมอะ พอแล้ว ไม่พอแล้วแหละ มันเสี่ยว พอแล้วมั้ง อ้วกแล้วมั้งอันเนี้ย สวัสดีค่ะทุกคนฟักแฟงเองนะคะ ไม่ได้มาถ่าย vlog นานมากเพราะว่าไม่ได้มาเที่ยวนานแล้วนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะแฟงเนี่ยก็ได้มาเที่ยวที่ระยองนั่นเองนะคะเพิ่งถึงเลยออกจากบ้านมาตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงแล้วก็ขับรถมาสักพักหนึ่งถึงพัทยาแล้วแต่ว่าเราก็ต้องช้าไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าเลยค่ะขับวน แล้วขับวนนะคะ
ตอนนี้ก็คือหลงอีกค่ะ
ตอนนี้ก็คือหลงอีกนะคะเราหลงไปมาชั่วโมงหนึ่งสรุปขับมาถึงประมาณ 4:30นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ที่โรงแรมมาริออทระยองนั่นเองค่ะ นี่ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าโรงแรมมาริออทซึ่งวันนี้นะคะ แฟงก็ไม่ได้มาเที่ยวคนเดียว แฟงก็มาเที่ยวกับเรียกว่าเป็นแก๊งสาวสวย แก๊งแบบแก๊งพริตตี้นั่นเองนะคะ เป็นแก๊งแบบสาวสวยสวยไม่ไหว
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูบนห้องกันนะคะว่าเป็นยังไง และตอนนี้เรากำลังจะเลือกชุดเพื่อที่จะไปถ่ายรูปข้างล่าง โอ้โห ชุดพี่จ๋าชุดพี่มิ้น
นี่ชุดมินค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาอะไรหรูๆมาเลย
ชุดพี่ เจ้าหญิงมาก
อือหือ
ไม่แล้วไม่ได้ใส่บิกินี่หรอ
เธอฉันไม่กล้าตัวป่องอ่ะเพิ่งกินไก่ไป4
เราก็ตุ้ง
ชิ้น
เราตุ้ง
โอ๊ย
ไม่ถูกโปรหรือเปล่า
จะไปกลัวอะไร
ไม่ไงไม่ได้เสียตังค์ไง
อ่ะต้องซื้อแล้วนะ
เออ
เนี่ยเขาเนียนมาก
นี่ต้องซื้อละนี่ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะทำ
อุ้ย
ผม อุ้ยพี่จ๋าเกินปุยมุ้ยอ่ะ
เออ
มองนานๆคนสวยต้องมองนาน เกินปุยมุย
ขอวิธีหุ่นดีค่ะ
ฮะ
มันมีคลิปหนึ่งที่สัมภาษณ์พี่มิ้นสัมภาษณ์ว่าเอาอะไรมามัดใจผู้ชายเวลาไปเที่ยว
เออ เออ
อันนี้คือเต้นพี่จ๋าคือเล่นของ
เขาเล่นของ <laughs> ต้องเล่นของใช่
ใช่พี่จ๋าคือเล่นของพี่มิ้นคือหน้าค่ะ
ใช่
นี่เขาเอา afternoon tea มาให้แล้วทุกคน กินแบบเซ็กซี่ น่ากลัวมาก
ถ้ากินเซ็กซี่น่ากลัวมากอันนี้ก็แบบ
น่ากลัวมาก
ค่อยๆกินน่ารัก
อ่ะ
สวย
กินแบบสวยๆ โอเค
ๆนี่ก็คือถ้ารายการก็ต้องกินแบบ
อ่า
เออ ของจริงก็คือ
นี่ค่ะใช้มือค่ะ
นี่ค่ะ
ปลาร้าหนึ่ง
อืม อร่อย
ขออันนี้ได้ไหม
เอาเลย
โอ
ฟอเรโรโรเชอร์หรอ
้ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวกัดครึ่งหนึ่ง
อืม อืมเค้กติดปากเวอร์อืม
อร่อยเยอะมากทุกคนเนี่ย
อืม คือในเค้กใช่ไหมเดี๋ยวดูข้างล่างยกไม่ไหวแล้วน่ะ
ไปดีกว่า ไปดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนเรามาถึงแล้ว
เธอมีแบบไอ้นี่
สามสัตว์เลยเหรอ
เออ
โอ้ทุกคน สวยมากสระน้ำสวยมาก
พูดอ่ะใส่ให้สวยอ่ะ
ถ่ายติดแฟง สวยเลย
ก็อยู่หน้าทะเลพี่
แฟงเอาดีๆดิพาคึมเลยอ่ะดูดิ พาคึมเลย
นี่นะคะเราก็เดินมาถึงหน้าหาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น ส่วนทางด้านหน้าของโรงแรมมาริออทระยองเองนี่ทุกคนเขามีสระว่ายน้ำแบบใหญ่มาก อันนี้ลมน่าจะแรงนิดนึงนะคะ อาจจะแบบได้ยินเสียงลมแรงนิดนึง แล้วก็วันนี้จะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายดี ไม่มีแดดเลยค่ะ ไม่มีแดดเลยทุกคน แต่ว่าลมแรงมาก แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังเดินไปที่สระว่ายน้ำ หาดอีกโซนหนึ่งนะคะ ไม่ได้มาเที่ยวนานแล้ว แล้วก็พอไม่ได้ไปเที่ยวแฟนก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย YouTube เท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดถึงกันไหม ถ้าคิดถึงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ จริงๆอ่ะช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าฝนมีหลายๆคนอ่ะเขาว่าบอกกับแฟนว่าเหมือนช่วงหน้าฝนเนี่ยสาวๆชอบไปเที่ยวทะเลเยอะ เพราะว่ามันไม่ร้อน สมมติว่าถ้าหน้าร้อนอย่างเงี้ยมันร้อนเกินมันก็ไม่มีคนมาเที่ยวทะเลใช่ไหมล่ะเย้ นี่ใช่เราถึงแล้วเย้นี่เราอยู่หน้ามาริออทแล้วนะคะอ๋อสระว่ายน้ำมันเป็นแบบเป็นอย่างนี้ ก็มีบาร์ตรงนี้ จริงๆแล้วอ่ะเหมือนแค่อยู่ในเนี้ยก็ครบแล้ว ไม่ต้องไปเที่ยวไหนแล้วขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ ป๊าด สุดๆ แล้วอันนี้คือทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นการใช้เทคนิคถ่ายรูป สำหรับคนที่ไม่มีหัว
อันนี้
คือเทคนิคการถ่ายรูปแบบคนไม่มีหัวนะคะ ก็คือ
ต้องวางไว้กับพื้น
ใช่ดูอ่ะสวยเด้อนี่
ว่าไม่ได้นะ
โหเป็นแก๊งยีนปะ
เฮ้ย เธอใส่ยีนเหมือนกันเลยอ่ะ
สวยอะไรอย่างนี้พี่น้อง
เฮ้ยปามี่บอกกับฉันได้ไหมบอกความจริง
เป็นความจริงหรือว่าฉัน
ปามี่ พี่เจทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปค่ะ อันนี้คือวิธีและนี่คือผู้ถ่ายของเรานะคะรูปที่เราได้สวยๆในไอจีนั่นก็คือมาจากคนนี้
วิธีการถ่าย อ๋อ รูปที่สวยๆก็คือมาจาก My Selfie นะคะนั่นเอง
คนนี้ตากล้อง
เออ ดู เออ แล้วตอนแรกเขาบอกเขากลัวโป๊นะ ตอนแรกเขาไม่ยอมใส่กางเกงยีนมานะทุกคนแล้วบอกเขากลัวโป๊ เออแบวสุดๆแบวมากอุ้ยมีหมาด้วยมีหมาด้วยน่ารักที่สุดน่ารัก นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทำการถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปกินหมูกระทะกันค่ะ ซึ่งเรานัดหมูกระทะไว้ตอนประมาณ6:30นะคะ นี่ก็จะใกล้6:30แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกิน
6 โมงจะทุ่มแล้วค่ะแม่
โอ้โหเหรอโอ้โหจะทุ่มแล้ว ตอนนี้คือแสงแบบสวยมากทุกคน
ไม่เห็นไงก็ต้องกะเอา
นี่มีแสง
สวยเออแสงสวยแล้วก็กะเอา
แสงสวยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันดีกว่า นี่แล้วแม่ค้าหมูกระทะก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
อุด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 
แม่ค้า
เรามาลองชิมกันนะคะว่าเด็ดหรือดอย
เด็กเฉย
<laughs> จริงๆแล้ว FC เรียก
ขอเทคนิคการย่างหน่อยค่ะแม่ค้าย่างให้กิน
<laughs> อ่ะ
ย่างไงอะคะโอ้ยต้อง
ด้วย ไม่รู้
ย่างให้กินค่ะเทคนิคการย่างคือย่างให้กินด้วย
ป้อนได้ไหม
ใช่ต้องย่างให้กินด้วย
ใช่
ดูแลถึงใจ
นี่
<laughs> คนเขาเรียกร้องนะคะ ว่าอยากให้พี่เปเนี่ยไปเปิดในเมือง มันอร่อยมาก จริงๆอยากกินหลายรอบแล้วแต่คือขับไปตรงนู้นก็คือชั่วโมงหนึ่ง
ได้ค่ะ
แซลมอน
แพงอะไรที่มันอร่อยก็ไม่เกินใจหรอกค่ะ
สุดๆ
เอาดิเอาดิ
ยังไงยังไงอุ้ยเขามีซีมันซีฟู้ดด้วยดู
บวกปะล่ะ
โอ้
นี่ทุกคนดูเขาเป็น
ย จุ้งแซลมอนหมึกหนวดใหญ่
ว้าว
สามชั้นหมูนุ่ม กระทะทองแดงเอ้ยไม่ใช่ทอง
อุ้ย
กระทะทองแดงสุด
เหลือง อุ้ยเขินนะเดี๋ยวนั่งเรียบร้อย ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ตัวแข็งเลย
อุ้ย
โอเคโอเคเอาเปลี่ยนมุมใหม่เปลี่ยนมุมใหม่นะ
เกิดปุย
นี่นะคะ
โอ้ย
ระยองมาริออต
ฝีมือพี่มิ้นค่ะ
โอ้ ยแมวหมู
ไม่จริง
ฝีมือพี่มิ้นค่ะนี้ มดมันตามมาพี่เป
กล้องตก ค่ะ
กัดมดมันค่ะ นี่เขาถึงกับยืนแล้วนะคะอันนี้ยืนมีการยืนเกิดขึ้นแล้วนะเหตุเกิดจากนี่ค่ะคนนี้เป็นคนลงเลยค่ะ
ไม่ ไม่ให้หมูติดกัน
รู้เลยอะว่าทำกับข้าวกันไม่เป็นพี่จ๋าทำกับข้าวเป็นอยู่คนเดียวตอนนี้
ฉันเรียนเชฟมาก็เสียชื่ออยู่เหมือนกันนะ
พี่จ๋าพี่จ๋าคือ
เราจะกินกันแล้ว
น่าสงสารแบต
เขาน่าจะมีของเขาบ้างถ้าไม่มีให้เขา
เขาใช้เหรอ เท่านั้นแหละโอเค
ก็เลยกินกุ้งแช่น้ำปลาจะลงมาข้างล่างไหม
ก็เนี่ยหนูคีบกุ้งดิบๆมา
อ๋อ
หนูกำลังจะมาจิ้มกระแจ่วเฉยเลย
อร่อย อร่อย แล้วคือดูดิ
กำลังจะตีให้
กินหมูกระทะกับวิวแบบนี้เลยนะทุกคนวิวแบบปังมากอ่ะ
ใช่แล้วก็มีนี่ด้วยแบบอาหารทะเลเรามาทะเลก็ต้อง
อาหารทะเลอ๋ออาหารทะเลดูโอ้โห
ซาชิมิ
เข้าใส่กระทะ เนี่ยอันเนี้ย
ไปกินหมูกระทะแปลกอยู่นะเธอไปเข้าฝั่งนี้
อ่ะ
ใช่
รายการรีวิวอาหารค่ะ
ไม่รักแล้วไหนลองทำท่าอร่อยเหมือนรายการรีวิวอาหารสิ
เออ ไหนกินโชว์สิ
กินแบบอร่อย
เป็นไงคะ รีวิวรสชาติอ่ะเดี๋ยวนึง
อร่อยมากค่ะทุกคน
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้
อันนี้ เวอร์ชันน้องมิ้น
มันจริงหรือเปล่าวะ
อ่ะเดี๋ยวให้เขาให้ดูอ่ะ
อ่ะ
นี่นะคะ กินหมูกระทะริมทะเล เธออยากจะบอกว่าอร่อยมาก
เป็นไงปลอม
แต่บอกก่อนว่าคือแซลมอนของเขาคือสดมากค่ะทุกคน เมื่อกี้ได้ลองไปแล้วนะคะ ชิ้นหนึ่งอร่อยมาก
ทำท่าอวมอีกดิ
ไม่มีความคาวค่ะทุกคน
พี่จ๋าลองรีวิวบ้างอะ
หมายถึงว่าให้รีวิวเวอร์ชันจ๋าใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะคุณผู้ชมเราดูนะคะหมูอันนี้นะ
พี่จ๋า
บอกเลย ว่าเราเลี้ยงมาแบบอย่างดีเราขุนมาอย่างดีหมูนี้เนี่ยบอกเลยว่านำเข้าพิเศษจากต่างประเทศ
คุโรบุตะ
คุโรบุตะ ตรงนี้นี่เดี๋ยวดูนะคะน้ำจิ้มของเขาตรงนี้จะเข้มข้นมากดูความเข้มข้นนะคะ
เกินไปอ่ะแม่
อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย อร่อยอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงหมูมันนุ่มมาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ภายในงานสุนทรภู่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเสียงก็จะดังนิดนึงนะคะทุกคน นี่ก็อยู่กับพี่จ๋าแล้วก็พี่มินนั่นเองนะคะ ก็เปลี่ยนกลับมาใส่ชุดเดิมค่ะทุกคน
เราไปเล่นเกมกันจ้าเราจะไป่ดูเซียนปะโปง
ใช ใช่เราจะไปดูเซียนปลาโป่งกันนะคะ เซียนโป่งของเราอยู่นี่
เราเคยไปปาโป่ง นานมากแล้วแบบว่า
<laughs> ช่องชนช่อง ไม่เป็นไรแล้วก็ถ่ายไป
คือแบบ ฉันได้ตุ๊กตาบ่อยเวอร์
นี่ เขาบอกว่าเขาแบบว่าเป็นเซียนปาโปง
เขาบอกเขาเซียนสูตรเขาบอกว่าได้แบบตุ๊กตา
แน่นอนอยู่แล้ว
นี่มันก็จะเป็นเหมือนตลาดทุกคนก็เดินไปเรื่อยๆก็จะมีของขายอะไรเงี้ยดูดิของขายเพียบ ของขายเยอะเหมือนกันนะ เปกินเปล่าเนี่ย
ไม่เอาอ่ะกลัวแฟนกินมาล่ะดวงมะพร้าวอ่ะไม่ค่อยมีขายนะเว้ย
ดวง เห็น
จริงๆก็ใช่ไงเอาดิเนี่ย
คนจีนกิน
เอาดิ
มาลองชิมป่ะล่ะ
เอาดวงมะพร้าวดิ
ลองหนึ่ง ดวงมะพร้าวค่ะตอนนี้
มันก็เหมือนรถด่วนแต่ว่าตัวใหญ่ขึ้น
มา เป็นไง
เฉยๆเหมือนอร่อยอร่อยอร่อย
ฟิล
ถึงรูปร่างหน้าตามันจะอุบาทแต่อร่อย
เดี๋ยวนะ
หนอนยักษ์อ่ะ
ไหนลองกินหน่อย เหมือนรถด่วนปะ
เว้ยเอาตัวใหญ่ให้
เหมือนเลยเหมือนเลยแต่แค่แบบเป็นไซส์ใหญ่อ่ะ
เอาเหมือนเลยเหรอ
เออ
เออว่ะเหมือนจริงด้วย
กินแล้วต้องพูดภาษาจีนอร่อยอร่อยอร่อย
好吃好吃咸咸的
เออ
อร่อยปะ
เค็มเค็ม
รถด่วน
แม่ มันอะไรขนาดนั้น เป็นไง
เขาเทเหล้าลงมาให้
ลองชิมหน่อย
อร่อยอร่อย
เขาเทเหล้ามาให้อีก บอกว่าไม่เค็ม
อุ้ยเมาแล้วตอนเนี้ยเมา
เมาเร็วมาก ทุกคนเราเดินมาถึงแล้ว นี่มี รถบัม โน่นมีตรงแบบมี แบบว่าเหล็กเล่นด้วยทุกคนมีเป็นรถบัมเลยดูดิ Amazing มาก เดี๋ยวพักแฟงให้อาหารหมูก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราถ่ายบาปที่เรากินเธอไปเมื่อตอนเย็น นี่น่ารักมาก เออเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย หมูน่ากลัวมาก มันเหยียบกัน มันตีกัน ไม่แล้วหมา มันจะกินหมู ไม่แล้วหมามันจะกินหมู อ๋อ เว้ย อุ้มได้แล้ว น่ารักอ่ะเฮ้ย พี่เป๊เดี๋ยวมันกัดนะ พอกันแล้ววับเร็ว ได้ไหมไม่ออก เฮ้ยโดนนะแต่มันไม่กระเด็นอ่ะมันแน่นอ่ะมันแน่น หลับตาหลับตายิงหลับตายิงโอ้ยโดนด้วย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ยิงให้โดน จริงจังมาก นิดเดียวเอง มันหนักมันหนัก อันนี้เล่นลมกดครั้งแรกเลยทุกคนไม่เคยเล่นมาก่อน อ๋อ จริงไม่เลยทำไมแฟนหน้าคนสุดท้ายก่อนทำไมน้องหน้าคนสุดท้ายก่อน
ตกใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน
เนี่ยโทรศัพท์โดนเนี่ย ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยจริงปะวะ ยากกลัว มันเร็วอยู่ ช่วยด้วย ใครเล่นอะไรเนี่ยยังไงเดี๋ยวก็ต้องจับละอ่ะ อ๋อ ประมาณนี้ อ๋ออันนี้รถรางเรือ เป็นไงอะ อย่าบอกว่ามันกลับหลังนะ อันนี้ฮานะ แรงไม่แรง ยังมองโอ้แรงจริง เธอเราเสี่ยวนะเอาจริงๆเลิกเล่นแล้วได้ไหมอะ พอแล้ว ไม่พอแล้วแหละ พอแล้วมั้ง อ้วกแล้วมั้งอันเนี้ยอ้วกแล้วมั้ง เอ้ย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 เอาเลิกเล่นแล้วมั้งเลิกเล่นแล้วเลิกเล่นแล้วปะพอเหอะ เลิกเล่นพี่คะพอแล้วอย่าให้มันเลิกได้ไหมอะ มันหยุดได้ไหมวะ บอกเขาได้แล้วมั้ง ไม่เขายังไม่เบรกอะทุกคน ไม่พอแล้วมั้ง พี่คะ พอแล้ว แกมากี่รอบเนี่ยรอบ เดี๋ยวจอดเลยก็ได้จอด อ๋อ โอ้จบแล้ว เป็นไงความรู้สึก ไม่เล่นดีกว่า ไม่เล่นดีกว่า อะไรวะ พี่จ๋านั่งอยู่คนแรก ชีวิตคิดว่าแบบวันนี้ฉันจะต้องมาตายที่ระยองเลยนี่ <laughs> รู้สึกว่ามันยังไงวะอย่างงี้แบบเหนื่อยใจว่ะแล้วก็ถามแบบพี่กี่รอบคะพี่กี่รอบคะ เหนื่อยจริง ไม่เมื่อกี้แอบ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเช้าที่สดใสวันที่2แล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานไปงานสุนทรภู่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ มียิงปืนแล้วก็เล่น roller coaster หรอ หนูลมกด แล้วก็มีเล่นหนูลมกดนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เวลาประมาณ 7:30 แล้วนะคะทุกคนก็ทำการแต่งหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วฟางเพิ่งตื่นแล้วก็เดี๋ยวจะแต่งหน้านะคะ เพื่อที่เราจะลงไปถ่ายตรงทะเลกัน เพราะว่าตรงทะเลเนี่ยเขาได้เตรียมตัวเรือไว้ที่เรียบร้อยนะคะ เรือคายัก ซึ่งตอนนี้เนี่ยแดดกำลังโอเคเลย แต่คิดว่าถ้าไปช้ากว่านี้นิดนึง น่าจะร้อนอยู่พอสมควรอันนี้
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แฟนก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเป็นสาวจีนสาวใจ ซึ่งมากับมิ้นท์ NX6
ได้รูป เมื่อกี้ได้รูปแบบสวยมาก
สุดๆซึ่งคนถ่ายก็คือคนนี้ค่ะ
แบบสาวจีนสุด แน่นอนค่ะ
รูปก็จะเป็นรูปแบบรูปนี้เลยนะคะ สาวจีนสาวใจ
ไปดู
และตอนนี้เราก็กำลังจะ
ไปถ่ายแบบอีกที่หนึ่ง
ใช่สุด
ซึ่งตอนนี้แดดแรงมาก
ๆ อย่าไปยอมจริงๆเพื่อรูปที่สวย
เราไม่ยอมอยู่แล้วเพราะว่าเราสวยสู้แดด
อยู่แล้ว
นี่ปัดแก้มมาไม่ใช่เลยนะ กันแดด ปัดมากันแดดจ้า
ปัดกันแดด คือก่อนที่แดดมันจะทำให้หน้าเรามันแดง เราแดงก่อน
ใช่
แค่นั้น
นั่นแหละ
<laughs>
นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่หาดนะคะ ไปค่ะ
ค่ะ
สวยมาก ว้าวอลังการ เราต้อง TikTok สักคลิปแล้วไหมพี่มิ้น
ใช่
ต้องมาแล้วตอนเนี้ย TikTok
แน่นอนประมาณสัก10คลิปก็ได้ตรงเนี้ย
อ่ะเบาๆ10คลิปพอเนาะโอเค ไป ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมากินอาหารเช้ากันนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ10 โมงที่เดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้ากันดีกว่า ซึ่งอาหารเช้าของมาริออทนะคะทุกคนมีให้เลือกหลากหลายมาก มีแบบอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่งด้วยอย่างแบบมีเป็นออมเล็ตนะคะ ใช่เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่อาหารเช้า เวอร์มาก แล้วมีน้ำเต้าหู้อะไรใดๆเยอะมากดู ว้าย ครัวซองก็มา นี่ คน อาหารเช้าของโรงแรม5ดาวนะคะเป็นประมาณนี้เลยประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวแฟงขอตัวไปกินอาหารเช้าก่อนนะคะ หลังจากที่แฟงเนี่ยกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆเขาอ่ะก็ใจดีมากเลยเขานะคะได้เปิดห้องสวีทนะคะที่มีห้องเดียวภายในโรงแรมมาริออทระยองนะคะทุกคนซึ่งห้องนี้เนี่ยบอกเลยว่าคืนละ 30,000 บาททุกคนหรูมากเดี๋ยวแบบแฟงขอพาทัวร์นิดนึงนะเพราะว่าตื่นเต้นมากตอนมาถึงห้องคือแบบว่าคือห้องมันเก๋มากมันมีสระว่ายน้ำส่วนตัวภายในห้องแล้วก็สามารถเห็นวิวแบบ180 องศาเลยทุกคนแบบวิวทะเลทั้งทะเลทั้งภูเขาอะไรอย่างนี้เลยนี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่เป็น feel อย่างนี้เลยทุกคนมีความแบบ หรูสุดๆ แล้วอันนี้สาวๆเขาเต้น TikTok กันนะคะตอนนี้วิวแบบว่าพาโนรามามากๆอ่ะไปดูในห้องน้ำ นี่ทุกคนนี่แฟนเอง นี่อ่างทุกคนแล้วก็เห็นวิวแบบ ทะเลแบบ360เลย สวยมากๆซึ่งประมาณนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าแบบตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากเพราะว่าทางพนักงานโรงแรมมาริออทนะคะเขาแบบบริการเต็มที่มากๆแล้วก็วิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วแฟงชอบมากรู้สึกแบบคุ้มค่าประทับใจเพราะว่ารูปครั้งนี้อะคือได้รูปมาแบบสวยมากทุกคนแบบว่าสามารถลงได้ถึงปีหน้าเลย <laughs> แล้วก็มีคลิปแบบ TikTok รัวๆเลยทุกคนประมาณนั้นก็หลังจากนี้ก็ฟักแฟงน่าจะไม่มีทำอะไรแล้ว คิดว่าพอถ่ายรูปห้องนี้เสร็จเนี่ยฟักแฟงก็อาจจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะส่วนใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้แฟงด้วยนะคะส่วนข้างหน้าเนี่ยแฟงจะไปทำอะไรไปทำที่ไหนเนี่ยก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะคะและเป็นกำลังใจให้แฟงด้วยค่ะบ๊ายบาย